สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปดูวิธีการติดตั้งโคมไฟถาดที่มีขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟถาดคริสตัลหรือว่าโคมไฟระย้าก็ตามนะครับ พวกนี้ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่ง ที่ช่วยเติมแสงสว่างเติมความสวยงาม ภายในห้องหรือว่าภายในบ้านให้ลงตัว แล้วก็ยังสามารถที่จะช่วยเติมเสน่ห์ภายในห้องดูมีมิติที่สวยงามโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็จะไปดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะครับ ก็จะมีโคมไฟถาดคริสตัล แอล อี ดี อยู่ สอง ชุดที่เราจะทำการติดตั้งในวันนี้ ขนาดของเขาก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบคูณเก้าสิบคูณยี่สิบสอง เซนติเมตร ก็คือความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เซน กว้างอยู่ที่ เก้าสิบ เซน สูงก็อยู่ที่ ยี่สิบสอง เซนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะทำการติดตั้ง เราจะหาจุดกึ่งกลาง แล้วก็จะทำการดึงเชือกให้อยู่ในระดับแนวเดียวกัน เพราะว่าเราจะติดอยู่สองชุด จะต้องอยู่ในระดับแนวเดียวกันงานถึงจะออกมาสวยนะครับ ครับเมื่อเราทำการหาแนวโดยการดึงเชือกเสร็จทีนี้ก็จะนำขาที่ยึดกับดวงโคมขึ้นเป็นทำการ mark แกนกลางจะต้องอยู่ในระดับแนวเชือกที่เราทำการหาเอาไว้ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ลวดยึดกับขาตัวนี้ แล้วก็เจาะรูสอดขึ้นไปบนฝ้านะครับ ทั้งสองชุดจะต้องอยู่ในระดับแนวเชือกที่เราทำการหาเอาไว้ หลังจากนั้นเราก็จะขึ้นไปบนฝ้าอีกทีหนึ่ง เมื่อเราทำการขึ้นมาบนหลังคาเสร็จทีนี้เราก็จะทำการยึดลวดเข้ากับโครงหลังคาคือจันทันนะครับ โคมหนึ่งชุดก็จะมีลวดอยู่ประมาณหกเส้น สามารถที่จะรับน้ำหนัก ได้ไม่น้อยกว่า สามสิบ กิโลนะครับ เมื่อเราทำการยึดลวดเสร็จทีนี้ก็จะทำการติดตั้งดวงโคมกันต่อเลยนะครับ การติดตั้งดวงโคมสายตัวนี้เราก็จะนำออกมาด้านนอกเราจะยังไม่ต่อนะครับ เมื่อเราประกอบโคมเข้ากับขาก็จะมีน็อตล็อกอยู่ประมาณหกตัวด้านข้างก็จะมีข้างละสองตรงกลางก็อีกสองนะครับ เราอย่าพึ่งขันนั่นขันพอหลวมๆเอาไว้ก่อน หลังจากนั้นเราก็จะทำการต่อสายไฟก่อน สีฟ้าก็เป็นนิวตันสีน้ำตาลก็เป็นลาย ต่อสายเสร็จก็ พันด้วยเทปพันสายนะครับ เพื่อป้องกันไฟรั่ว หลังจากนั้นเราก็จะทำการเก็บสายเข้าไปในดวงโคม แล้วก็จะทำการปรับดวงโคมอีกทีหนึ่ง เมื่อเราทำการต่อสายเสร็จทีนี้ก็เก็บสายเข้าไปยังดวงโคม แล้วก็ปรับระดับให้ชิดกับฝ้ามากที่สุด แล้วก็ทำการขันน็อตให้แน่นที่สุด โคมไฟถาด แอล อี ดี ตัวนี้เขาก็จะมีไฟ แอล อี ดี เปลี่ยนสีได้อยู่ สาม สเต็ปด้วยกัน แล้วเขาก็มีขั้ว อี สิบสี่ ตัวนี้คือหลอดจำปานะครับ อีก เก้า ชุด เราก็ทำการติดหลอดหรือว่าประกอบหลอดเข้าไปเลย หลอดก็ใช้อยู่ประมาณ ห้า วัตต์นะครับ เพิ่มแสงสว่างเก้าก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ ถือว่ากินไฟไม่มากเท่าไหร่ หลังจากนั้นเราก็จะทำการประกอบส่วนหน้าตัวนี้เข้ามา อีกทีหนึ่งนะครับ เป็นลักษณะการปิดส่วนหน้าธรรมดาไม่มีที่ยึดนะครับ เป็นลักษณะเอาขึ้นไปด้านบนแล้วก็วางวางไว้เฉยๆนะครับ ไม่มีกาวติดไม่มีที่ล็อกนะครับ เมื่อเราทำการติดชุดที่หนึ่งเสร็จทีนี้เราก็มาดูชุดที่สองกันต่อเลยนะครับ สำหรับชุดที่สองนะครับการติดตั้งก็คล้ายๆกับชุดที่หนึ่งนั่นแหละครับเมื่อเราทำการยึดขาใช้ลวดในการดึงขาเสร็จทีนี้ก็นำดวงโคมขึ้นมาทำการติดตั้งเข้ากับขาชุดตัวที่เราทำการยึดเอาไว้เขาก็จะมีน็อตล็อกอยู่ประมาณหกตัวด้านข้างสองตรงกลางสองนะครับเมื่อเราทำการต่อสายเสร็จทีนี้ก็ ประกอบหรือว่าติดหลอดเข้าไปเลยนะครับหลอดเขาก็จะเป็นหลอดจำปาคั่ว อี สิบสี่ มีทั้งหมดเก้าดวงด้วยกันที่เราใช้ในวันนี้ก็คือประมาณห้าวัตต์นะครับก็ไล่ขันหรือว่าติดเข้าไปเลยนะครับเมื่อเรา ติดหลอดเสร็จทีนี้ส่วนด้านหน้าตัวนี้เขาก็จะมีฝาฝาปิดลักษณะของสีขาวคือด้านข้างก็จะมีข้างละสองแล้วก็ตรงกลางจะเป็นลักษณะของดอกไม้นะครับ สำหรับฝาที่ทำการปิดด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของพลาสติกใสธรรมดานะครับเวลาเรานำขึ้นไปทำการปิดลงมาตัวนี้จะไม่มีที่ยึดนะครับเป็นลักษณะคล้ายๆกับแผ่นฝ้าทีบาร์นำขึ้นไปแล้วก็วางลงมาของเขาก็จะมีสำหรับที่วาง แล้วก็จะไม่มีที่ล็อกไม่มีกาวติดด้วยนะครับ เมื่อเราทำการประกอบเสร็จทั้งสองชุดนะครับจะเป็นลักษณะอยู่แนวเดียวกันแล้วก็อยู่กึ่งกลางของห้องโถงนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการทดสอบระบบไฟกันเลยนะครับเมื่อเราทำการเปิดสวิตช์แสงสีของหลอดไฟสีของ warm white ก็จะสะท้อนกับคริสตัลก็จะเปล่งประกายออกมาอย่างสวยงามคือโคมไฟถาด แอล อี ดี ตัวนี้เขาก็จะมีไฟ แอล อี ดี อีกนะครับสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้สาม step ด้วยกันนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับวิธีการติดตั้งโคมไฟถาดคริสตัลตัวนี้หวังว่าคงจะไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ